กศน.อำเภอพรานกระต่าย สำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร นำโดยนายกำจรหัตถไทย ผู้อำนวยการกศน.และคณะครูบุคลากร ร่วมกันปรับปรุงพื้นที่บริเวณด้านข้าง เพื่อสร้างแหล่งเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล โดยจัดพื้นที่ให้เหมาะสม แบ่งตามหลักการโคกหนองนาโมเดล เพื่อใช้ประโยชน์ในการจัดการเรียนรู้ให้กับนักศึกษา และประชาชนทั่วไปแบบเสมือนจริง ในพื้นที่จำกัดที่มีอยู่ ให้เป็นไปตามนโยบายของดร.วรัตน์ พฤกษาทวีกุล เลขาธิการกศน.กระทรวงศึกษาธิการ โดยคาดว่าจะแล้วเสร็จในต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ ทั้งนี้โดยเกิดจากการเสริมทัพขับเคลื่อนโคกหนองนาโมเดล สนองนโยบายรัฐ สร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชน น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ ตามทฤษฎีขั้นบันไดเก้าขั้น สู่ความพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่ศาสตร์พระราชาสู่โคกหนองนาโมเดล การออกแบบพื้นที่ด้วยหลักภูมิสังคม คือปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง